สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ หลับกันเต็มอิ่มหรือเปล่า <laughs> นะครับ วันนี้มีข่าวดีๆมาฝากกันทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เสี่ยหมีนะครับ เตรียมให้งบประมาณ 200 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้นะครับ เรียกว่าฟินได้แชมป์ UCL เอาเงินเสริมทัพแบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลย รวมไปถึงมีวิเคราะห์แท็กติกนะครับถึงเกมรุกของเชลซีที่เล่นบอลยาว แล้วก็เล่นงานแมนซิตี้ได้สำเร็จด้วย เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับยาถ่าย 123 แก้ถ่ายท้องผูก ขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้ แล้วก็ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกันเลยนะครับ รวมไปถึง CBC CAMERA ครับคลองหลวงคลอง 3 รับซื้อขายเทิร์นกล้องมือ 2 สภาพดีนะครับ มีบริการทำความสะอาดตัวกล้องตัวเลนส์ด้วยนะครับ ราคาไม่แรงครับ บริการดี มีหลายสาขาทั่วประเทศสนใจสั่งซื้อ Facebook Fanpage เลยครับ ทักไปบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของ Peter Boat ลด 5% เลยทีเดียวนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปดูข่าวใหญ่เรื่องงบ 200 ล้าน เรามาดูแท็กติกกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกแฟนเชลซีอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าปกติเวลาผมทำคลิปวิเคราะห์แท็กติกอ่ะผมจะเอามาจากช่องนูแมนเป็นหลักนะครับ ซึ่งจริงๆเมื่อวานนี้นูแมนเขาเปิดตัว teaser ออกมาแล้ว แต่ว่าตัวเต็มเขายังไม่ได้เอามาลง ผมก็เลยยังมาแปลให้ฟังกันไม่ได้ แต่ก็มีของ The Athletic UK มาครับ โดยนักข่าวที่ชื่อว่า Michael Cox คนนี้เขาเป็นสายแท็กติกเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในมุมวิเคราะห์แท็กติกจาก The Athletic UK เป็นยังไงกันบ้าง อย่างแรกก่อนเลยนะครับ The Athletic UK เขาวิเคราะห์ว่าทำไมเป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงไม่ใช้กองกลางตัวรับเลยสักคนนะครับในนัดที่เจอกับเชลซีเขาบอกว่าจริงๆเป๊ปเคยใช้แฟร์นันดินโญ่ในบอลถ้วยเจอเชลซีแต่เอาเมสันเมาท์ไม่อยู่ครับ ส่วนโรดี้ก็เล่นไม่ค่อยดีตอนที่เจอกันในเกมลีกนัดล่าสุด เป๊ปเลยส่งกุนโดกันลงมากะบุกเต็มที่กะจะครองบอลตรงกลางสนามให้อยู่หมัด อย่างไรก็ตามครับเชลซีไม่ค่อยสนใจเลื่อนตรงกลางสนามสักเท่าไหร่ครับเชลซีเน้นวางบอลยาวเป็นหลักเล่นบอล direct เป็นหลักเพื่อโจมตีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งไปไล่ดูทีละภาพกันนะครับดูในเรื่องของตำแหน่งการยืนของเชลซีครับจริงๆตอนที่เชลซีเจอกับแมนซิตี้ในยุคของโทมัสทูเคิลอ่ะเมสันเมาท์เวลาเล่นเกมรับอ่ะจะชอบถอยลงมาเป็น1ใน3มิดฟิลด์เหมือนเล่นเป็น 5-3-2 อารมณ์แบบนั้น แต่นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเวลาเกมรับเชลซีก็ไม่ได้ให้ตัวรุกถอยลงมาช่วยมิดฟิลด์นะคือก็ยังยืนค้ำข้างหน้า3คนตามภาพนี้เลยครับเป็น 5-3-2 มากกว่านะครับเป็น 5-2-3 ไม่ใช่ 4-3-2 นะครับเห็นไหมครับกองหลัง 5 คนกองกลาง 2 แล้วหน้า 3 เป็น 5-2-3 มากกว่านะครับหรือจะดูจากภาพนี้ก็ได้ครับว่าตอนที่ซิตี้พยายามบุกเชลซีเหมือนที่ผมบอกครับปกติเมสันเมาท์ที่ยืนตัวซ้ายบนเนี่ยมันต้องถอยลงมาช่วยจอร์จินโญ่กับกองเต้แต่อันนี้ยืนกดดันแดนหน้าเอาไว้เพราะอะไรเพื่อบีบให้แมนซิตี้ขึ้นเกมลำบากด้วยครับต้องมีคนไปบีบแดนบนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเล่นเป็น 5-2-3 เวลาเกมรับนะฮะ ส่วนบางจังหวะครับช่วงที่ซิตี้นะครับกลับไปเซตบอลหน้าปากประตูเชลซีบีบสูงครับบางจังหวะเนี่ยจอร์จินโญ่วิ่งขึ้นไปบีบสูงทิ้งเอ็นโกโลกองเต้ไว้คนเดียวครับเป็น 5-1-4 แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีบางช่วงครับ peak จัดๆครับคือเล่นเหมือนเป็น 5-0-5 ครับ อันนี้ครับของเชลซีครับคือกองเต้จอร์จินโญ่บีบแดนบนหมดแวร์เนอร์เมาท์ฮาแวร์ตซ์ก็บีบแดนบนหมดซึ่งสาเหตุที่เชลซีกล้าทิ้งพื้นที่ตรงกลางสนามไปให้เหลือศูนย์เพราะอะไรเพราะวันนั้นโทมัสทูเคิลวางบทบาทให้อัสเปดิกวยต้ากับอันโตนิโอรูดิเกอร์เป็นตัว stopper เลยครับคือ ซิลวาเป็นคนรอดักยืนหลังเอาไว้แล้วก็แบ็คเนี่ยจะไม่บีบเข้าไปหาคู่ต่อสู้พรวดเกินไปชิเวลกับริสเจมจะไม่เข้าพรวดเลยต้องคอยประคองหลังไว้คนที่คอยเป็น stopper คนที่วิ่งมาชิงจังหวะตัดบอลจะเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายตัวขวาครับ ก็คือรูดิเกอร์กับเดฟซึ่งวันนั้นทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับทีนี้ครับ จุดที่เชลซีใช้เล่นงานแมนเชสเตอร์ซิตี้คือความเร็วของตีโมแวร์เนอร์ที่เอาไปดวลกับจอห์นสโตนนะครับอย่างจังหวะนี้ครับอันโตนิโอรูดิเกอร์ได้บอลปุ๊บเห็นตีโมแวร์เนอร์วิ่งปุ๊บโยนยาวเลยครับแล้วโยนยาวไปช็อตนี้จอห์นสโตนก็เหมือนกับสกัดไม่ค่อยดีครับบอลเนี่ยมาเข้าทางไคฮาแวร์ตซ์ทำชิ่งกับเมสันเมาท์ หลุดไปตบสุดเส้นกลับมาแต่ว่าแวร์เนอร์ยิงแป๊กครับลูกนี้จริงๆลูกนี้ควรนำ 1-0 เหมือนกันนะครับแวร์เนอร์ยิงพลาดไปแต่โจมตีได้ผลครับใช้ความเร็วแวร์เนอร์ได้ผลเขาชมเลยนะครับว่าแวร์เนอร์วันนั้นแม้จะไม่ยิงแต่การวิ่งของตีโมแวร์เนอร์เป็นประโยชน์ให้กับเชลซีเยอะมากนะครับหรือจะเป็นจังหวะนี้ครับ โยนยาวออกขวามาให้กับทางริสเจมส์ซึ่งไคฮาแวร์ตซ์ดึงตัวประกบมาก็คือรูเบนดีอาร์สเห็นไหมครับแล้วตีโมแวร์เนอร์ ยืนคู่อยู่กับจอห์นสโตนเห็นจอห์นสโตนและที่จอห์นสโตนจะไม่ค่อยมีความเร็วนะครับริสเจมวางยาวครับแล้วก็ตรงนี้จอห์นสโตนก็เหมือนคุมไม่อยู่ครับพลาดครับเจอแวร์เนอร์ฉกไปเปิดสุดเส้นมาแต่ว่าลูกนี้พอเข้ามาในกรอบเขตโทษเชลซีไม่เฉียบขาดพอนะครับแต่เล่นงานตรงความเร็วของแวร์เนอร์กับจอห์นสโตนได้ผล นะครับแล้วเขาบอกว่าอีกจุดหนึ่งของเชลซีก็คือ ด้วยการที่เมสันเมาท์เนี่ยเป็นตัวป่วนเลยนะครับเมสันเมาท์ยืนแบบค้ำแดนบนตลอดไม่ต้องลงมาช่วยกองกลางเนี่ยมันทำให้คลายวอลเกอร์ครับแบ็คขวาของซิตี้ต้องพะวงเมสันเมาท์ครับและพอวอลเกอร์ต้องตามประกบเมสันเมาท์เนี่ยกลายเป็นว่าวิงแบ็กซ้ายอย่างเบนชิเวลว่างเยอะมากครับเติม overlap ขึ้นมาช่วยเกมรุกเชลซีเยอะมากครับดูอย่างจังหวะนี้เหมือนกันครับ นี่ครับชิเวลเติมขึ้นมาสวยๆหลายครั้งหรือจะเป็นจังหวะนี้ครับสาดยาวจากเตียโกซิวาเบนชิเวลก็แลบขึ้นหน้าไป นะครับซึ่งทาง The Athletic UK เขาวิเคราะห์หมัดเด็ดเอาไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าหลักๆเลยคือประตูขึ้นนำเนี่ยคือไม่ได้เชลซีเล่นแบบจังหวะนั้น พอเหมาะพอเจาะพอดีหรือว่าเล่นทีเดียวได้ประตูแต่เขาบอกว่าเชลซีลองเล่นลักษณะแบบนั้นหลายครั้งในเกมนี้นะครับอย่างเช่นช็อตนี้ครับวางเปลี่ยนแกนออกซ้ายให้เบนชิเวลพยายามจะทำชิ่งกับเมสันเมาท์แต่ว่าโดนวอลเกอร์ตามมาประกบเสียก่อนนะครับลักษณะประมาณนี้ครับแล้วก็พอเชลซีแกะเกม pressing ของแมนซิตี้ได้ก็เป็นลักษณะที่ขึ้นทางกราบซ้ายและสังเกตตรงกลางครับมีทั้งฮาแวร์ตซ์มีทั้งแวร์เนอร์วางอยู่เหมือนกันนะครับเชลซีพยายามเล่นงานลักษณะแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้ครับเมนดี้ครับโยนออกซ้ายให้เบนชิเวลและชิเวลทำชิ่งกับเมสันเมาท์ จนทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับ2-2นะครับฮาแวร์ตซ์กับแวร์เนอร์ดวลกับซินเชนโกแล้วก็รูเบนดีอาร์สเนี่ยครับเห็นไหมครับมันเกิดสถานการณ์แบบนี้บ่อยเชลซีทำให้เห็น2ครั้งแล้วนะและหนที่3ได้ประตูครับ เมนดี้เหมือนเดิมเลยครับโยนออกซ้ายให้เบนชิเวลชิ่งกับเมสันเมาท์แล้วหนนี้เหมือนกับนักเตะของเกมรับแมนซิตี้ พลาดทีเดียวครับหลวมทีเดียวครับก็คือจอห์นสโตนหลุดตำแหน่งไปใช่ไหมครับจนทำให้รูเบนดีอาร์สพวกนี้2คนนี้ต้องไปพะวงกับตีโมแวร์เนอร์ซึ่งเขาชมแวร์เนอร์ที่ว่าวิ่งทำทางดีมากครับลูกนี้ครับแวร์เนอร์วิ่งทำทางดีมากดึงตัวประกบออกไปคนหนึ่งแล้วไคฮาแวร์ตซ์พื้นที่เลยโล่งครับดวลกับความเร็วของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกฮาแวร์ตซ์ได้เปรียบครับแล้วเมสันเมาท์แทงทะลุช่องลูกนี้คมกริบครับ เมาท์รอบ8ทีมยิงปอร์โต้รอบรองยิงมาดริดรอบชิงแอสซิสต์สุดสวยครับลูกนี้ครับฮาแวร์ตซ์หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงแล้วก็ไม่พลาดนะครับนี่คือการวิเคราะห์แท็กติกจากทาง The Athletic UK นะครับว่าทำไมเชลซีถึงสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เน้นบอลยาวเป็นหลักครับแล้วก็ใช้การวิ่งทำทางดึงตัวประกบพวกนี้นะครับซึ่งหวังว่าแฟนเชลซีจะชอบกันซึ่งถ้าเกิดนูแมนทำคลิปมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปลมาฝากเพิ่มเติมอีกเช่นกันแต่ว่าวันนี้เป็น The Athletic UK ไปก่อนนะครับ ทีนี้ครับไปดูเรื่องของนักเตะเชลซีครับเดินทางกลับถึงอังกฤษแล้วนะครับก็ประมาณช่วงค่ำบ้านเราเมื่อวานนี้นะครับก็ พอเดินทางกลับมาก็ไปรวมกันที่สนามซ้อมคอปแฮมนะครับอันนี้คือภาพที่ศูนย์ฝึกซ้อมของเราสโมสรก็บอกว่านักเตะหลังจากที่กลับมาที่คอปแฮมแล้วนะครับก็จะแยกย้ายกันไปหาครอบครัวนะครับแล้วก็แฟนๆเดี๋ยวจะมีโอกาสได้เจอกับ trophy UCL ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็เดี๋ยวรอชมกันว่าเชลซีจะจัดแคมเปญให้มาชูถ้วยให้มาดูถ้วยอะไรกันบ้างเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ไปดูเรื่องอนาคตนักเตะกันหน่อยดีกว่าครับเรื่องของสัญญาหลังจากที่เป็นแชมป์ UCL ได้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเขารายงานบอกว่าโทมัส ทูเคิลแล้วก็เตียโกซิวาเตรียมเซ็นสัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวจะประกาศในเร็วๆนี้ส่วนเอ็นโกโลกองเต้ครับก็มีอัปเดตเช่นกันนักเตะจะได้รับสัญญาใหม่ในสัปดาห์หน้าหรือไม่ก็เดือนถัดไปไม่มีอะไรที่ต้องไปรีบร้อนครับเพราะว่าพี่เต้แกมีความสุขดีในลอนดอนและทุกคนในสโมสรก็รักเขา ส่วนคริสเตียนฟอลครับบอกว่า สัญญาของทูเคิลเหมือนมี option พิเศษครับคือพอได้แชมป์ UCL อ่ะอาจจะเป็น option ขยายจนถึงปี 2024 แบบ auto เลยนะครับก็เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงเซมีครับ ตอนที่เป็นแชมป์ใช่ไหมครับมันมีคลิปออกมาแล้วดูได้ในแอป The Fifth Stand นะครับทางสโมสรปล่อยมาเองเลยเป็นภาพตอนที่เสี่ยหมีลงมาแสดงความดีใจกับนักเตะจับมือหลายคนแล้วก็มันมีท่อนหนึ่งที่คุยกับเดฟครับเขาไปจับคำพูดมาเดฟบอกกับเสี่ยหมีว่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้วยไปฉลองกันอยู่ตรงไหนแต่เดี๋ยวผมจะไปเอาถ้วยมาให้คุณนะเพราะว่ามันคือถ้วยของคุณโรมัน <laughs> นี่ สุดยอดครับพี่เดฟกับเสี่ยหมีแล้วพอเสี่ยหมีได้ถ้วยแบบนี้นะครับโอ้โหฉลองกันแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ดูครับสัมผัสถ้วยแบบนี้มาสู่ข่าวใหญ่ของเราครับ200 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มาจากใครแมตต์ลอครับ แมตต์ลอและเจสันเบิร์ดนะครับนักข่าวของเทเลกราฟนะฮะแมตต์ลอบอกว่าแผนการเสริมทัพของเชลซีตอนนี้มีการเปิดเผยออกมาแล้วครับเมื่อโทมัสทูเคิลบอกกับโรมันอับราโมวิชว่าต้องการสร้างอาณาจักรที่เชลซีครองยุคที่เชลซีเลยโดยเสี่ยหมีจะให้เงินช็อปนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเอาไปเลย200 ล้านปอนด์นะครับทูเคิลจะได้สัญญาใหม่อย่างน้อย2ปีค่าเหนื่อยก็จะเพิ่มด้วยครับหลังจากปัจจุบันรับอยู่7ล้านปอนด์ต่อปีโดยทูเคิลนะครับในภาพคือได้คุยกันไปแล้วช็อตหนึ่งแล้วเขาบอกว่า พอฉลองเป็นแชมป์ไปวันถัดมาที่โปรตุเกสเนี่ยก็ได้คุยกันต่ออีกรอบหนึ่งและเป็นสถานการณ์เชิงบวก โทมัสทูเคิลอยากได้กองหน้าคนใหม่ครับสนใจคว้าโรเมลูลูกากูซึ่งวันนั้นเอเย่นของลูกากูอยู่ที่สนามนัดชิง UCL ด้วยส่วนแฮร์รี่เคนเชลซีก็สนใจแต่ยากมากในการเจรจากับสเปอร์กองกลางและกองหลังใหม่อย่างน้อยหนึ่งคนก็วางเอาไว้รวมไปถึงผู้เล่นกราบขวาที่จะเข้ามาสร้างสมดุลให้กับเชลซีได้ มันเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าวันนี้แมตต์ลอบอกว่าเชลซีสนใจอาดามาตราโอเร่ของวูฟแฮมตันครับ เป็นชื่อที่น่าประหลาดใจเลยซึ่งแมตต์ลอบอกว่าโอเคแหละตอนนี้ โทมัสทูเคิลอาจจะโอเคมากกับริสเจมส์นะครับแต่เขาต้องการเพิ่มวิงแบ็คขวาอีกคนหนึ่งเพิ่มกราบขวาอีกคนหนึ่งโดยกรณีของอาดามาตราโอเร่เนี่ยสามารถเลี้ยงตะลุยแล้วก็เจาะแนวรับของคู่ต่อสู้ได้ดีคือเป็นสายเลี้ยงสาย speed แล้วก็มีความแข็งแกร่งถูกไหมครับซึ่งถ้าให้ปีเตอร์โบ๊ทวิเคราะห์ว่า เรามีริสเจมเล่นได้มีเดฟเล่นได้มีโอดอร์เล่นได้ทำไมถึงยังอยากได้อาดามาตราโอเร่อีกถ้าให้ปีเตอร์โบ๊ทวิเคราะห์นะผมว่า ตอนนี้เวลาเจมส์เล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวายังไม่ค่อยดีมากแต่แกยังอายุน้อยผมว่าถ้าเก๋ามากขึ้นอายุมากกว่านี้ผมว่าในอนาคตดีไม่ดีอ่ะอัสปิลิโกต้าอายุ30กว่าแล้วถูกไหมครับบางทีโทมัสทูเคิลในอนาคตนะอาจจะปั้นให้ริสเจมส์เล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวาแบบเดฟก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดในอนาคตจะกี่ปีไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดปั้นเป็นตำแหน่งนั้นเนี่ย กราบขวามันก็จะเหลือแค่โอดอยคนเดียว แล้วอาดามาตราโอเร่เล่นแผนหลัง3เล่นเป็นวิงแบ็คขวาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าถามหาเหตุผลผมมองแบบนี้ หรือถ้าเกิดให้คิดอีกเหตุผลหนึ่งคือ ถ้าคิดว่าจะเอาเจมส์เป็นวิงแบ็คขวายาวๆ บางทีทูเคิลอาจจะมองว่าโอดอยอาจจะไม่เหมาะกับวิงแบ็คเลยอาจจะต้องเป็นโอดอยไปแย่งตัวรุกด้านบนมากกว่า แล้วก็เจมส์กับตาโอเร่สลับกันเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่าตาโอเร่เนี่ยเลี้ยงตะลุยได้ดี ส่วนเจมส์เนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้สมดุลนะครับ ก็นี่คือคนที่เราให้ความสนใจ ถามว่าโอเคไหม จริงๆผมโอเคนะ คือถ้ามาไม่ถึงขั้นแบบ การันตีตัวจริง แต่ผมว่าช่วยทีมได้ แล้วปีนี้ฟอร์มด้วยฟอร์มของนักเตะวูฟหลายคนที่มัน drop ไป ผมว่าค่าตัวลดครับอาดาม่าครับ ผมว่าไม่แพงเวอร์เหมือนซัมเมอร์ที่แล้ว ถ้าเข้ามาแล้วเติมในเรื่องของ squad depth ให้มันวูบว่าฝั่งขวา เฮ้ยผมว่าน่าสนใจนะครับ แล้วเขาเก่งขึ้นเยอะครับ เก่งขึ้นเยอะกว่าสมัยก่อนนะครับ นอกเหนือจากตาโอเล่ครับ เขาบอกเชลซียังมีสนใจพวกโยนาสฮอฟแมนของ กลัดบักด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นมิดฟิลด์นะครับโยนาสฮอฟแมนนะครับ เขาบอกว่าสาเหตุที่เชลซีสนใจพวกปีกสนใจกองกลางเนี่ย เพราะต้องการเพิ่มขุมกำลังให้แน่นครับ เดี๋ยวจะมีช่วง African Cup of Nations พวกนักเตะแอฟริกันต้องไปเล่นรายการนี้ครับ แข่งเกือบๆ 1 เดือนเลยนะครับ ในช่วงต้นปี 2022 ดังนั้นขุมกำลังต้องปึกเอาไว้ก่อน เท่านั้นไม่พอครับ ด้วยการที่เชลซีคาดว่าจะขายโทโมรี่ในราคาขั้นต่ำ 25 ล้านปอนด์และยินดีขายแทมมี่ถ้าได้ 40 ล้านปอนด์รวมถึงอีกหลายคนด้วยทำให้เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ แมตต์ลอบอกว่าเสี่ยหมีอาจจะให้งบโทมัสทูเคิลเสริมทัพถึง 200 ล้านปอนด์ด้วยกัน มิดฟิลด์เชลซียังสนใจเดแคลนไรซ์ด้วย แต่ว่าต้องรอดูครับว่าจะตกลงกับเวสต์แฮมได้หรือเปล่า มีตัวเลือกรองเป็นออริเลียนชูเอมานีของโมนาโก นอกจากนี้ครับเชลซีไม่ได้จะซื้ออย่างเดียวครับ คนสำคัญก็ต้องเก็บเอาไว้ เตียโกซิลวาจะต่อสัญญา 1 ปี คริสเตนเซนก็คาดว่าจะต่อสัญญาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะคุยสัญญาใหม่กับกองเต้ด้วยครับที่เหลืออีก 2 ปี ส่วนโทมัสทูเคิลนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะคุยกันสัญญากับอันโตนิโอรูดิเกอร์เหมือนกัน ซึ่งรูดิเกอร์เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า แต่ฟอร์มแบบนี้เชื่อว่าหลังจบยูโรน่าจะมีการต่อสัญญา ทิ้งท้ายครับแมตต์ลอบอกแบบนี้นะครับว่าซัมเมอร์นี้มันจะไม่ใช่ซัมเมอร์ที่ซื้อ 6-7 คนเหมือนซัมเมอร์ที่แล้ว แต่จะเน้นเชิงประสิทธิภาพก่อนเชิงปริมาณ เพราะฉะนั้นเสริมนักเตะจำนวนอาจไม่เยอะ แต่แต่ละคนเชื่อว่าเป็นดีลแพงๆทั้งนั้นครับ นี่คือข่าวของแมตต์ลอที่อัปเดตแบบโอ้โห ผมชอบอ่ะ ผมพูดตามตรงเลย ผมว่าซัมเมอร์นี้ปีเตอร์โบ๊ทสนุก <laughs> ทำข่าวซื้อขายมันแน่ครับ แล้วผมเชื่อว่าแฟนเชลซีก็มันครับ ติดตามข่าวซื้อขายแบบอัปเดตวันต่อวันได้ที่ช่องปีเตอร์โบ๊ทแน่นอนนะครับ จากเรื่องของการเสริมทัพนะครับไปดูอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับออกมาขอโทษเควินเดอบรอยแล้วนะครับรูดิเกอร์บอกว่าผมต้องขอโทษจริงๆสำหรับอาการบาดเจ็บของเควินเดอบรอยแน่นอนผมไม่ได้มีเจตนาทำให้เขาบาดเจ็บผมได้ติดต่อกับเควินเดอบรอยเป็นการส่วนตัวแล้วและผมก็หวังว่าเขาจะหายเร็วๆและกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในไม่ช้านะครับ ส่วนเดอบรอยเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับเดอบรอยบอกว่าผมเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลผลคือกระดูกจมูกหักนะครับแล้วก็กระดูกเบ้าตาด้านซ้ายแตกแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกโอเคขึ้นแล้วผมยังผิดหวังกับเมื่อวานนะแต่เราจะกลับมาอีกครั้งนะครับซึ่งทางเชลซีมาอวยพรให้เดอบรอยหายเจ็บไวๆด้วยครับ wishing you a speedy recovery นะครับอวยพรขอให้ฟื้นฟูได้ไวๆซึ่งน่าเห็นใจแทนเควินเดอบรอยเหมือนกันครับก็เป็นใครใครก็ต้องรู้สึกเศร้าถูกไหมครับก็แบบโอ้โหเจ็บนัดสำคัญและเจ็บหนักด้วยอาจจะกระทบต่อยูโรเล็กๆด้วยครับผมว่าเผื่อยูโรอาจจะต้องใส่หน้ากากอ่ะเหมือนอันโตนิโอรูดิเกอร์เลยผมว่ามีโอกาสครับซึ่งก็มีคนตำหนิรูดิเกอร์เหมือนกันนะแต่ผมมั่นใจไว้ว่าส่วนเสียงส่วนใหญ่ถ้าดูฟุตบอลมานานจะรู้ครับว่าช็อตนั้นน่ะคือรูดิเกอร์ตั้งใจตัดเกมจริง เบรกจังหวะไม่ให้ซิตี้ได้บุกจริงเพราะว่าถ้าเกิดรูดิเกอร์ไม่ตัดนะเดอบรอยวิ่งพรวดหลุดไปสุดเส้นแน่นอนแต่ผมมั่นใจครับว่ารูดิเกอร์ไม่ได้ตั้งใจให้เดอบรอยเจ็บหนักแบบนี้ครับ ผมว่ารูดิเกอร์ไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ครับ แค่ตัดเกมแล้วก็โดนใบเหลืองไปถูกไหมครับแต่อันนี้คือโชคร้ายครับคือไปดูภาพช้ามาแล้วเหมือนไปโดนตรงบริเวณหัวไหล่ไม่ได้โดนหน้ากากนะโดนหัวไหล่ซึ่งมันเป็นส่วนแข็งครับก็เอาเป็นว่า ขออวยพรให้เควินเดอบรอยหายเจ็บเร็วๆแล้วกันนะครับทีมชาติเบลเยียมยังต้องการนายอยู่เหมือนเดิมนะครับเบลเยียมผมว่าแฟนเชลซีหลายคนก็พร้อมเชียร์นะครับคือก็มีอดีตนักเตะของเราหลายคนมีอีเดนอาซา พวกนี้ด้วยนะครับก็ขอให้หายไวๆครับแล้วก็เดี๋ยวมาสู้กันใหม่ซีซั่นหน้านะครับส่วนรูดิเกอร์ก็ขอให้ต่อสัญญาไวๆนะครับพักหลังนายนี่เล่นแบบ top form มากจริงๆเล่นโคตรดีเลยนะครับไม่เคยเล่นดีขนาดนี้มาก่อนนะครับ ปิดท้ายครับ เมื่อวานนี้ผมเอาสรุปประมวลภาพเชลซีฉลองแชมป์มาฝากจัดเต็มแล้วใช่ไหม และคนถามเยอะมากว่าแลมพาร์ดอยู่ไหน แลมพาร์ดโพสต์หรือยังคือในโซเชียลครับแลมพาร์ดยังไม่ได้โพสต์อย่างเป็นทางการและในพวกภาพนักเตะผมลองไปได้ดูนะก็ยังไม่เห็นแลมพาร์ดกดไลค์นะแต่เมื่อวานช่วงดึกครับประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มบ้านเราแลมพาร์ดเริ่มมาแล้วครับอย่างรูปนี้ใน Account IG We Are The Shade N นะครับเป็นกลุ่มแฟนเชลซีที่อังกฤษนะครับเขาบินไปดูแมตช์นี้นะครับแล้วเขาก็โพสต์แล้วรูปนี้แลมพาร์ดมากดไลค์ครับแฟรงค์แลมพาร์ดเห็นไหมครับเห็นชื่อแลมพาร์ดไหมครับแฟรงค์แลมพาร์ดกดไลค์อยู่เนี่ยเห็นไหม like by แฟรงค์แลมพาร์ดเพราะฉะนั้น แลมพาร์ดอาจจะยังไม่ได้ออกตัวแรงมากแต่ผมเชื่อว่าเขาดีใจกับเด็กๆครับที่สามารถเป็นแชมป์ยุโรปได้นะครับแลมพาร์ดก็มีส่วนในการทำทีมผ่านรอบน็อกเอาท์มาถูกไหมครับแล้วก็ปีก่อนพาทีมจบ top four ได้แล้วก็ปั้นดาวรุ่งหลายๆคนส่วนโทมัสทูเคิลนี่ก็โอ้โหพิสูจน์นะครับว่าเป็นกุนซือระดับท็อปที่เข้ามาสานต่องานจากแลมพาร์ดและทำได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับก็ เตียโกซิวายังขอบคุณแลมพาร์ดเลยครับถูกไหมครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่าแฟนเชลซีก็ยังรู้สึกดีกับป๋าแลมเช่นเคยนะครับก่อนจากไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับก็ CBC CAMERA คลองหลวงคลอง3นะครับรับซื้อขายเทิร์นกล้องมือ 2 สภาพดีนะครับบริการดีราคาไม่แรงมีหลายสาขาทั่วประเทศนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่ตามนี้เลยนะครับทักไปบอกเลยว่ามาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทลด 5% ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วก็ฝากยาถ่าย 123 ด้วยนะครับรวมไปถึงยาธาตุจอมทองเดี๋ยววันนี้ผมมีนัดคุยกับพี่เขา 11 โมงโทรคุยกันนะครับคุยกันว่าจะซื้ออะไรมาฝากแฟนเชลซีดีฉลองการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันฝากกด Subscribe ให้กับช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ไปติดตามช่องทางอื่นๆด้วยอย่างเช่น IG จะครบ 10,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย